ครับทุกท่านครับวันนี้ Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชมต้นไม้ไม่น้อยกว่า 80 ถึง 100 กว่าปีนะครับซึ่งต้นไม้ที่ทุกท่านกำลังรับชมต้นนี้นะครับก็เป็นต้นกระบากนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากๆแล้วก็ต้นไม้ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นพะยอม แถวนี้นะครับจะมีต้นไม้ใหญ่มากนะครับ ซึ่งก็เป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กับมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ นะครับมาอย่างยาวนานนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่กับ คนไทยนะครับช่วยดูแลโลก เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติทำให้ธรรมชาตินั้นสมบูรณ์ที่สุดนะครับซึ่งก็น่าภาคภูมิใจนะครับที่คนไทยเรานะครับได้มีต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับใครที่ต้องการที่จะ นำเมล็ดไป ขยายพันธุ์ต่อนะครับก็สามารถมาเก็บ นะครับแล้วก็นำไปขยายพันธุ์ได้นะครับพื้นที่แถวนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มหาวิทยาลัยนั้นนะครับได้ปลูกหญ้า นะครับให้กับสัตว์นะครับเพราะนั้นพื้นที่ก็จะเขียวขจีนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับซึ่งอายุบางต้นก็ประมาณ50ปีขึ้นบางต้นก็ประมาณ100ปีน่าจะได้นะครับ เพราะนั้น ใครที่ชอบต้นไม้นะครับหรือรักต้นไม้เนี่ยนะครับสามารถที่จะมาเยี่ยมชมเดินดูบริเวณแถวนี้ได้นะครับพื้นที่แถวนี้ไม่รก นะครับแล้วก็ไม่ใช่พื้นที่ห่วงห้ามนะครับสำหรับคนนอกนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็อาจจะมี มาตรการดูแล นะครับเรื่องของโควิดนิดนึงนะครับแต่ก็ เราก็ก่อนที่จะเข้ามาก็แจ้งนะครับ ก็ พนักงานรักษาความปลอดภัยทางหน้าประตูนะครับแล้วก็สวมแมสให้ดีนะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์ว่าจะมาดูต้นไม้แถวนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับสวยงามจริงๆครับใครที่ยังไม่ คิดจะปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าลังเลที่จะปลูกต้นไม้นะครับก็ ท่านอย่าช้านะครับการปลูกต้นไม้นะครับ ยิ่งปลูกเร็วยิ่งดีกับธรรมชาติยิ่งดีกับตัวท่านเองยิ่งดีกับ ลูกหลานของท่านนะครับลาภยศสรรเสริญเนี่ยนะครับไม่อยู่คู่กับ เราตลอดไปนะครับแต่ว่าต้นไม้เนี่ยจะอยู่คู่กับลูกหลานของเราตลอดไปนะครับนะฮะ สวยงามมากนะฮะนี่ก็เป็นต้นสะแบงนะครับอีกหนึ่งต้น นะครับที่อยู่ใกล้กับต้น กระบากนะครับ สวยงามนะครับสวยงามจริงแล้วก็ใหญ่โตมากนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมปลูกต้นไม้นะครับท่านอย่าไป รีรอนะครับท่านอย่าไป กังวลนะครับ หรือไม่ก็ลังเลที่คิดจะไม่ปลูกต้นไม้นะครับ เห็นไหมฮะพอเราเห็นต้นไม้ที่ใหญ่โตแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เราภาคภูมิใจนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งถ้าเราปลูกตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ลูกหลานของเราหรือไม่ก็เป็น หลนเหลนของเราก็จะได้ใช้นะครับ แล้วก็จะได้ภาคภูมิใจนะครับว่าปู่ย่าตายายของเขานะครับ หรือพ่อแม่ของเขาได้ทิ้งมรดกอันทรงคุณค่าให้กับประเทศชาติของเขา ให้กับครอบครัวของเขา ให้กับลูกๆหลานๆของเขานะครับเห็นไหมครับ นั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ